ครับพี่น้องวันนี้ ตอนแรงๆครับ 14 อิสานบ้านบะฮีครับทุกคนทุกคน มากินส้มตำหน้าซักครับ เผ็ดอีหลี ผู้ที่สามารถเฮาครับถือใจครับเผ็ดๆส้มตำใส่ปลาแดกครับ น้ำปลาร้า บ่มีหยังเหมือดเด้อมื้อนี้ กินกับไส้กรอกครับไส้กรอกอิสาน ผักลูกโดดผักกะหล่ำปีครับ ลูก นี่ครับลูกชิ้นเอ้ยบ่แม่นลูกชิ้นข้าวปุ้นโอ้ยเผ็ดหลายจะว่าพิษออกถือบัดนี้ มา วันนี้เห็น บ่ให้เห็นเบื้องหลังเด้อเห็นแต่ ของกินข้างหน้านะครับ กินกันอะไรคือเก่าเนาะ มือใส่อยู่หมบอยู่ ปลาบ่เตียง
เผ็ด
สาวอมก็ซื้อมามัดหนึ่งครับ ส้มตำแจ่วกะหล่ำกระแสบพี่น้อง ไข่กรอบ แจ่วเค็ง เจียวขี้หนู บ่อยากจะบอก คลิปนี้ก็สั้นๆครับ โอ้ยเผ็ดผมมีสาระหรอกครับพี่น้อง ฝากกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผมเผ็ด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  ฮะ